พันชื่อพันชื่อ
เดี๋ยวเล็กก็ติด
เอาไป
ไม่ได้ร้องอย่างนั้นมาร้องแบบนี้
อ่ะ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวเนาะ
นั้นชอบทำไทยอะไรวะ
อ๋อเวอร์ชันไทย
สวัสดีครับ
อ่ะพี่อู๋อัปเดตเลยแล้วกันนะครับลูก
ครับ
ประเด็นของที่มีการโดนติดตามคุกคาม
ตามไปถึงที่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ดำเนินแจ้งความแล้วจริงส่วนตัวผมไม่มีอะไรแต่ว่าคือทางค่ายเขาแบบว่าแค่รู้สึกว่าเขาปล่อยไม่ได้
อืม
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตามไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาอะไรผมเป็นการเตือนแล้วกันพอครั้งนี้เนาะผมไม่ได้มีเวลาว่างมาทำอะไรขนาดนั้นนะ
ตอนนี้เขายัง
แต่ว่าทางตึกทางช่องวันเองก็เขาก็ปล่อยผ่านไม่ได้
ก็ต้อง protect ศิลปินก่อน
เขาก็ขอกล้องวงจรปิดขออะไรแล้วน่าจะแฉกตามไปแล้วเรียบร้อย
แล้วตอน คือตอนนี้เรามีหลักฐานอะไรครบหมดใช่ไหม
เอาจริงๆก็มีหลักฐานมีรูปครบหมดครับเพราะว่า มันต้องไปรอติดต่อหลายฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าพอไปติดต่อทางตำรวจแล้วใช่ไหมครับตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อไปว่ารถที่ขึ้นไปทะเบียนแบบนี้ณเวลานั้นใช้อะไรก็ต้องไปขอความร่วมมือจากแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่าง
เออ
อืมจริงๆเรารู้ประวัติคนทำหรือยังแบบว่าเป็นใครอะไรยังไง
เงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเรียกได้ว่าพอเดาคนได้แล้วกัน
อ่า
ก็แบบว่าจริงๆในกลุ่มแฟนคลับเองเขาก็มีเบาะแสกันอะไรอย่างเงี้ย
คนไทยใช่ไหมพี่ต้าห์อู๋
เขาก็ช่วย
คนไม่ใช่คนไทยครับ
ก็คือแฟนคลับเองก็ช่วยหาหลักฐานเหมือนกันว่าใครเป็นคน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ทำใช่ไหม ตัวเราเองเรามีความหลอนหรือมี panic ไหมพี่ต้าห์อู๋
หรอ
ไม่มีครับ
เออ
เพราะผมไม่รู้ว่าจะตามมาอะไรเอาเลขทะเบียนผมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าอะไร
อ่า
ใช่ผมไม่มีอะไรอย่าเลยรถผมก็ขูดๆขีดๆอยู่แล้ว
เออเออ
อย่าทำรถผมเลยประกันก็ไม่เอาแล้ว
เออ
ครับ
หรอมันถึงขนาดที่ทำรถเราเลยเหรอ
ตอนนี้เขายังมาอยู่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เขายังตามมาแบบ
ไม่ ผมว่ามีคนตามเรื่อยๆแต่ผมไม่เห็นมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ผมแก้ปัญหาในการที่ผมก็ไปย้ายที่แล้ว
อ๋อ ก็คือซื้อบ้านซื้อคอนโดใหม่เลย
ซื้อใหม่เลย
ไม่ซื้อย้ายที่จริงๆก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านมามาด้วย
อ่า
อย่าบอกหมดเดี๋ยวเขาตามอีก
คือช่วงนี้อยากอยู่กับครอบครัว
เออแล้วไปบอกว่าใกล้หมาม้าอีก
เออเดี๋ยวเขาตามไปอีกนะ
ตามไปก็ไม่เจอผมนะ
อ๋อ อ๋อ
เจอแต่แมว
อ๋อ
รถนี่คือเราก็ขายทิ้งซื้อใหม่เลย
ไม่อะไม่ขาย
คันเดิม
พันเดิม
ไม่แต่ว่าเราไม่กลัวแบบว่าการสะกดรอยตามพวก stalker อะไรแบบนี้แล้วแบบ
มันก็แค่เราเอาไปอยู่ในที่มันปลอดภัยมากขึ้นแล้วกัน
เออ
ผมก็ย้ายที่อยู่แหละ
อืม
ก็เอาปลอดภัยเราคือตอนแรกผมอยู่แบบอยู่ในคอนโดที่แบบว่ามันไม่ได้มีความปลอดภัยมากแต่มันกว้างไงแล้วผมก็งบน้อย
อ่า เออเออ
อ๋อ
ไม่เราใช้พื้นที่เต้นด้วยซ้อมในห้องซ้อมในบ้าน
แต่ตอน ใช่ วางของ
อ๋อ
แฟนคลับบอกว่าแกะของขวัญบ้างของขวัญตั้งแต่2 ปีที่แล้วไม่แกะ
เออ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 
อ๋อ
เลย ใช่แต่จะแกะแล้วนะครับแฟนคลับเดี๋ยวผมจะแกะของขวัญแล้ว
อืม อืม
แต่หลังจากพูดไปมันมีแบบการกระเตื้องในเรื่องของแบบกลุ่มแฟนคลับช่วยกันเตือนคอยระแวงความปลอดภัยอะไรให้เราไหมลูก
ผมว่ามีคือจริงๆอ่ะผมแค่รู้สึกว่าคือทุกอย่างอ่ะผมอยากให้เป็นไปตามกฎนโยบายของทางค่ายเนาะคือต่อให้ผมมีความต้องการส่วนตัวแค่ไหนอ่ะจริงๆผมเองก็ต้องเคารพค่ายเหมือนกันอย่างเช่นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
เออ
เพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับผมมาค่อนข้างหลากหลาย
อืม
วัฒนธรรมต่างประเทศก็ไม่เหมือนกับเราเราก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วอะครับในเมื่อเราผมมาจากค่ายวัน31โดยเฉพาะ
อืม
Open Label เนาะแต่สมมุติว่ามีกฎว่าห้ามตามนอกเวลางาน
อืม
ผมก็จะแบบผมเข้าใจนะเวลาผมไปเจอข้างนอกแล้วแบบว่าแฟนคลับงอนที่เราไม่คุยด้วยอะแต่
อืม
เออ
อยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบ อยากให้เข้าใจว่าเราเองอ่ะผมเองอ่ะผมปกป้องพวกคุณอยู่ผมไม่อยากให้คุณเป็นจำเลยสังคมว่าเฮ้ยทำไมไปตามน้องเวลางานพวกคุณโดนกล่าวหาว่าคุณเป็นซาแซงทั้งนั้นที่คุณรักผมถ้าเรารักกันอ่ะเรารักษากฎระเบียบและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่าเ
อืม
เออ
พราะจริงๆอย่างตุดถ้าอยากเจอผมมาจริงๆอ่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เจอผมได้ทั้งอาทิตย์เลย
อุ้ยงานเยอะ
อ่า เออเพราะงานเยอะ
ใช่
เออ
มาก
เดี๋ยวผมจะหางานมาให้ทุกคนได้เจอผม
เออ
เออ
เพราะถ้าเราเจอกันนอกเวลางานอ่ะสุดท้ายมันเป็นความไม่สบายใจระหว่างตัวศิลปินเองกับแฟนคลับที่เขาทำตามกฎระเบียบ
อืม
อืม
สุดท้ายคุณเองก็ทำให้เราไม่สบายใจ
อืมอืม
ขอบคุณที่แบบจริงๆอ่ะขอบคุณที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยจริงผมก็รักแล้วผมก็ไม่อยากให้ที่ผมไม่คุยอย่างงอนผมเลยหรือว่าที่ผมแบบไม่อยากสื่อสารด้วยระหว่างที่ผมอยู่นอกเวลางานอ่ะหรือไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆใช่ไม่ได้ยิง
อืม เราก็อยู่ใน under ของกฎเหมือนกัน อืม
ผมเป็นดาราที่ friendly มาก
เออเข้า
เออ
ใช่แต่เดี๋ยวหมดตัวฮะ
ถึงง่าย
โดนปราบโดนค่ายปราบอะไรอย่างงี้
<laughs>
อย่างการคุกคามมันมีผลกระทบต่อทรัพย์สินเราไหม
อ๋อ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
อืม
ตอนนี้ยังส่วนตัวเขาคงไม่ผมไม่รู้นะว่าเจตนาเป็นไงแต่ว่าก็อย่าให้ไปถึงตรงนั้นเลยดีกว่า
อืมเหมือนศิลปินหลายๆค่ายเอง
อืม
ตอนนี้ก็โดน
ก็ออก
ก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาเยอะเหมือนกันพอหลัง
กันเยอะมาก
มา
จากที่เราออกมาโพสต์เนาะมันก็มีแบบหลายค่ายออกมาเตือนออกมาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้อะไรเงี้ยเรามองไงบ้าง
ผมอยากให้ อยากบอกแฟนคลับเนาะถ้าแบบอันนี้มันสามารถแปลไปต่างประเทศได้หรือแปลแม้แต่คนไทยด้วยกันเองอ่ะคือเรารักกันได้รักกันแบบว่ามีขอบเขต
อืม อืม
เราคุณตามไปอยู่นอกสถานที่นอกเวลางานอ่ะพอคุณได้ moment กับเขาอ่ะ
ค่ะ
แฟนคลับที่เขาทำตามกฎระเบียบอ่ะเขาก็จะเสียใจ
อืม
ตัวศิลปินที่คุณรักเองก็จะตกเป็นจำเลยเหมือนกันเพราะด้วยความใจดีของเขาคุณใช้ความใจดีของเขาทำให้เขาเจออาไป
อืม อาเจอ
เฮ้ยน้องหมี
เออ
คือคุณใช้ความใจดีของศิลปินอ่ะ ทำร้ายตัวเขาเองแล้วทำร้ายแฟนคลับที่เขารักศิลปินด้วย
เออ
สุดท้ายตัวคุณเองก็โดนเหมือนกันเพราะคุณก็เป็นจำเลยสังคมว่าคุณเป็นซาแซง
อืม
ทั้งที่สุดท้ายทั้งหมดทุกอย่างมันเกิดจากความรักหมดเลยอ่ะ
อืม
มันแค่ทำตามกฎระเบียบเท่านั้นเองสุดท้ายขอแค่นี้อะไรเงี้ยอดใจไว้รอเจอกันในอีเวนต์
เราไม่กลัวเรื่องแบบการประชิดตัวหรออย่างแบบศิลปินบางคนถ้าโดนแบบโอ้โหพุ่งเข้าหาตัวหรืออะไรเงี้ย เราก็มีฝึกวิทยายุทธอะไรอย่างงี้ไหม
เออ เรามีมวยไทยเนาะมีมวยไทย
ผมอยู่พันนาครับ
หรอ
ไม่คือ
<laughs>
ประชิดตัวถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวแต่ว่าอย่าทำถึงขั้นนั้นเลย
อ่า
อย่าแบบอย่าทำถึงขั้นนั้นเลยใช่
เออแต่ว่ายังไม่เคยโดนขนาดนั้น
ยังไม่เคยโดนครับไม่เคยโดน
เออ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะพี่โอ
ครับ
Welcome to Star Society.